นาคาธิบดียอดนักรบ ผู้ได้รับชัยชนะแก่เหล่าครุฑา จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในเก้านาคาธิบดี ทั้งยังมีจิตใจที่กล้าหาญ ไม่หวั่นต่อศัตรูใดๆ ด้วยเป็นนาคราชผู้กำจัดคนชั่วคนเลว รวมถึงนาคราชที่ไม่ดีทั้งหลายด้วย ท่านคือ พญาดำแสนศิริจันทรานาคราช พญานาคดำแสนศิริจันทรานาคราช พระวรกายสีดำอมส้ม ทรงเป็นพระราชโอรสพญาศรีสัตตนาคราช กษัตริย์ฝั่งโขง หนึ่งในนาคาธิบดีทั้งเก้า กับพระนางมธุรินรดีเทวี ราชธิดาของพญาอนันตนาคราช ท่านพญาเพชรพัชรนาคราชทรงเรียกพระองค์ว่าเจ้าชายเล็ก พญาดำแสนศิริจันทรานาคราช หรือองค์ดำแสน เป็นพญานาค ราชตระกูลกัณหาโคตมะ มีผิวกายเป็นสีดำ อายุ 90,000 ปีมนุษย์ องค์ดำแสนเป็นพญานาคในตระกูลกัณหาโคตมะ เป็นหนึ่งในสี่ตระกูลของพญานาคผู้เชี่ยวชาญด้านการรบ ชอบในศิลปะการต่อสู้อย่างมาก เพราะต้องมีหน้าที่หลักคือ การทำลายล้างคนชั่วร้าย หรือพญานาคชั่วร้าย องค์ดำแสนเป็นพญานาคหนุ่มรูปงาม และอาศัย ณ วังบาดาล อยู่ทางตอนใต้ของไทย แถบทะเลอันดามัน ท่านมีนิสัยโอบอ้อมอารี มีเมตตาต่อทุกผู้ ซึ่งผิดจากวงศ์วานของพญานาคตระกูลกัณหาโคตมะอื่นๆ ซึ่งมักเป็นพญานาคที่มีนิสัยเกรี้ยวกราดห่ำห่าม และดุดันมาก จริงๆ แล้วพญานาคตระกูลนี้หาใช่อันธพาล แต่มีจิตใจดีงามทีเดียว เพียงแต่กิริยามารยาทแข็งกระด้างเกินไป จึงมักไม่ถูกอัธยาศัยของตระกูลอื่นสักเท่าไหร่ องค์ดำแสนมีความฉลาดเฉลียว เรียนศิลปะวิชาการต่างๆ ทั้งศาสตร์การต่อสู้ วิชามนตรา วิชาอำพรางกาย วิชาศาสตราวุธ ก็แตกฉานกว่านาคอื่นๆ จึงเป็นที่รักและเอ็นดูแก่เหล่าทิพยาจารย์ทั้งหลาย ต่อมาองค์ดำแสนได้ขันอาสาพญาอนันตนาคราชไปสู้รบกับกองกำลังพญาครุฑที่มารุกราน ด้วยวิชาการรบที่เชี่ยวชาญ อีกทั้งยังได้หอกศรีอนันตเศรษฐ์ อาวุธวิเศษที่ได้รับประทานจากพญาอนันตนาคราช ที่สามารถซัดออกไปคราเดียว แตกกระจายตัวเองออกมาเป็นสองเล่มสามเล่ม และขยายแบ่งเป็นร้อยๆพันๆเล่ม เข้าพุ่งแทงเหล่าครุฑจนตายสิ้น จนองค์ดำแสนได้รับชัยชนะ และได้นำเอาสมบัติของพญาครุฑกลับมามอบ เป็นของกำนัลแด่พญาอนันตนาคราช ชาวนาคตระกูลกัณหาโคตมะ ต่างแซ่ซ้องในวีรกรรมขององค์ดำแสน และจัดพิธีปราบดาภิเษกเป็นนาคาธิบดีหนึ่งในเก้ากษัตริย์นาคราช นามว่า พญาดำแสนศิริจันทรานาคราช พระนางมเหสีคู่บารมีในพญาดำแสนสิริจันทรา คือพระนางมนตรามณีนฤมาศเทวี คู่บารมีพลังแห่งแสงจันทร์ พระนางมนตรามณีนฤมาศเป็นพระราชบุตรีแห่งพญาอนันตนาคราช และพระนางรัตนาวดีเทวี พระราชบุตรีสืบสายโลหิต แห่งพระนางปทุมมาและพญาศรีสุทโธนาคราช แม้นคราจุติมายังครรภ์แต่เนื่องจากไม่ยอมประสูติ พระมารดาจึงกลืนบัวนฤมาศอันเป็นบัววิเศษ ฐานประทับพระแม่ลักษมีลงไป เกิดอาเพศ ราหูอมจันทร์ พระมารดาและพระราชบุตรีได้สิ้นพระชนม์พร้อมกัน ท้าวราหูเห็นนาคราชกลืนบัวสิ้นจึงเข้าเสวยบัว แต่ด้วยพลานุภาพแห่งบัว พระมหาเทวี พระราหูจึงเกิดความทรมานจนต้องคาย พระนาคเทวีรัตนามณีออกมา บัวนฤมาศเปล่งรัศมีอย่างแสนสุด พระยาอนันตนาคราชเสด็จมาพร้อมพระยาภุชงค์ พญาเวทัตตสี และพระยาเพชรภัทรนาคราช น้อมคารวะองค์อสุรินทร์ราหู องค์พระราหูทรงคืนบัวนั้นให้สี่จอมมหาเวทได้รดทิพยมนต์ จากตบะบารมีตัวเองไปยังบัวนฤมาศให้ได้ปริบาน อุบัติเกิดเป็นเทพธิดา พระยาอนันตนาคราชเสสะขานรับพระราชธิดา ประทานนาม มณีนฤมาศเทวี ท่านพระยาเวทัตตสี ขอพระนางเป็นพระราชธิดาจะถ่ายทอดพระเวทให้ ต่างแทนความคิดถึงในพระนางรัตนาวดี พญาอนันตนาคราชทรงทราบความจริงนี้ ก็ทรงพระราชทานพระนางมณีน้อย ให้แด่ท่านพญาเวทัตตสี โดยมีพระยาเพชรภัทรนาคราช พระเชษฐาร่วมพระโลหิต คอยให้การดูแลพร้อมด้วยพระยาภาคินนาคราช เมื่อพระนางได้โตเจริญชันษา พระนางศรีปทุมมาได้จัดการเจรจาขอพระนางมนตรามณีนฤมาศมาดูแล และให้อภิเษกแด่พญาดำแสนสิริจันทรานาคราช พระราชโอรสรัชทายาทในพระยาศรีสัตตนาคราช ทั้งสองพระองค์มีความสมัครพระทัยใคร่เสน่หาต่อกันไม่น้อย และเมื่อความรักของทั้งสองพระองค์จะราบรื่น ด้วยพระนางมณีนฤมาศก็ปรารถนาอยากมีรักเดียว เช่นกับพระเชษฐาพญาเพชรภัทรนาคราชที่มีต่อพระชายาอัญญารินสินีเทวี พญาดำแสนเนื่องจากทรงมีนิสัยเลือดร้อน และมีการต้องการทำหน้าที่กษัตริย์ ในการร่วมเมืองน้อยใหญ่ เรื่องการอภิเษกรับราชธิดาตามเมืองต่างๆจึงตามมา ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนา เรื่องความรักของพระนางจึงทรงหนีพระสวามี และได้ถอดถอนจิต ถอนความรักปรารถนาที่มีต่อพระสวามีโดยสิ้นเชิง โดยลั่นสัจจะวาจาไว้เพียงว่า หากปรารถนาจะมีรัก ขอดำรงคงรักมั่นรักเดียว คือรักท่าน รักข้า รักเราตราบเท่าเข้านิพพาน ทรงศรัทธาในความรักที่เป็นรักแท้ของพระเชษฐาอย่างที่สุด และทรงปรารถนาให้ความรักของพระนางและพระสวามีเป็นดั่งเช่นรักแท้ด้วย ทราบอย่างที่สุดแล้วว่าพระสวามีคือดำแสนที่เคียงข้างมณีจันทรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทรงไม่ทนมากพอที่จะอยู่เคียงข้าง เพื่อมองดูพระสวามีทรงรักยิ่งกว่าชีวิต ทรงรับพระราชธิดาหัวเมืองน้อยใหญ่เข้ามาอยู่ใต้การปกครองของพระองค์ พระนางมณีนฤมาศทรงเป็นจอมนาคินีที่หยิ่ง ทรงรักศักดิ์ศรี เมื่อได้รับการปั้นคำรวงของชายา ผู้ที่เป็นขนิษฐาราชบิดาเดียวกันอย่างไม่หยุด ทรงไม่คิดว่านี่คือคำลวงของน้องที่ต้องการสวามีของตน แต่จะทรงโทษน้องอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะสวามีของพระนางเองก็ไม่เคยที่จะปฏิเสธ ดังนั้นพระนางทรงคิดเพียงว่า หากพญาดำแสนยังคงไม่หยุด ไม่พอ พระองค์เองที่ควรจะหยุดและพอ พระนางจึงทรงอธิษฐานจิตเพื่อมาเกิดในเมืองมนุษย์ เพื่อจะบำเพ็ญธรรม จากการจากไปของพระนางผู้เป็นที่รัก ผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน พระยาดำแสนได้สะท้อนพระทัยในความกระหายในอำนาจ จนทำให้ได้ทำร้ายจิตใจหญิงเดียวที่ปรารถนาดีต่อพระองค์ ทรงตามหาพระชายานฤมาศอย่างพลิกผืนฟ้าแลแผ่นดิน แต่ไม่ทรงพบเลย ไม่ว่าท่านนฤมาศจะไปเกิดในภพภูมิใด ด้วยดวงจิตของนาง ขอถอดถอนจิตที่พันผูกกับพระองค์ไว้ และเมื่อพระองค์ได้สูญเสียพระชายานฤมาศไป พระองค์จึงทรงระลึกรู้ตัวได้ว่า พระองค์ทำหัวใจของพระองค์สูญหายไปด้วยตัวพระองค์เอง ครั้นเมื่อพญาเพชรภัทรนาคราช พญาเกล็ดแก้ว ทรงพบพระชายาที่มาอุบัติในภพนี้ พระองค์ทรงพบพระขนิษฐาของพระองค์เช่นกัน ด้วยพระนางก่อนสิ้นชีพ ด้วยจิตสุดท้ายที่พันผูกกับวันที่พระชายาแก้วของพระเชษฐาสิ้นพระชนม์ ก็เป็นคำสัญญาที่แรง มีกำลังรวมมาในดวงจิตตอนตาย จึงมาเจอและเกื้อหนุนกันจนพบชาติปัจจุบัน พญาเพชรภัทรทรงตรัสบอกเจ้าชายเล็ก เรื่องคนที่พระองค์ประสงค์ที่จะพบเจอกันอีกครั้ง เพื่อขอโอกาสที่ทำให้รักของพระองค์และพระนางเป็นดั่งรักแท้ ตามพระประสงค์ของพระนาง ด้วยพระยาดำแสน ณ ตอนนี้ท่านทรงรู้ด้วยตัวท่านเองแล้วว่า สิ่งใดเป็นที่สุดแห่งหัวใจ เป็นลมหายใจของพระองค์เอง นับจากการเสียพระชายาไป ท่านทรงเก็บองค์บำเพ็ญพร้อมทั้งตามหา ทรงหยุดล่าหัวเมือง ทรงหยุดรับราชธิดาในทุกเมืองน้อยใหญ่ ทรงถวายตัวถวายใจขอเป็นศิษย์ของพระยาเพชรภัทร พญาเกศแก้วเทวะ เพื่อปฏิบัติเข้าสู่กระแสนิพพาน และเมื่อทรงปรากฏนภานิมิตแด่ผู้ทรงรอคอย ทรงมาดูเพื่อให้แน่ใจว่ายังทรงต้องการกันหรือไม่ และทรงทราบยิ่งหากต้องการพระนางจะกลับคืน พระองค์ต้องพร้อมที่จะดำรงรอยตามพระเชษฐา พระยาเพชรภัทรนาคราช และพระชายาทวีเกล็ดแก้ว ทั้งเรื่องการสร้างเหตุให้สมหวังในรัก โดยสร้างเหตุกับคู่บารมีที่เป็นรักแท้ และเรื่องการสร้างเหตุปัจจัยเพื่อเข้าสู่กระแสนิพพาน เมื่อพระองค์หวังในโอกาส คนที่พระองค์ตามหา หรือรอคอยจึงให้โอกาสนี้แก่พระองค์ ให้ทรงได้สร้างเหตุสร้างผลได้เต็มที่ตามพระประสงค์ของพระองค์เอง ด้วยการเริ่มใหม่ทั้งสิ้น ด้วยพระนางได้ถอนจิตที่ผูกพระองค์ไปแล้วโดยสิ้น พระองค์ทรงอดทนอย่างยิ่งในการรื้อสานสัมพันธ์ครั้งนี้ ทรงเคร่งครัดในศีลในธรรม ทรงปกป้องคุ้มครองไม่ห่างไม่หายไปจากสายพระเนตร กาลเวลาล่วงไป องค์ดำแสนครองราชสมบัติณวังบาดาลจึงเบื่อหน่าย และสละราชสมบัติต่อให้พระราชโอรสสืบสานต่อ และพระราชโอรสได้นำหอกศรีอนันตเศรษฐ์ที่รับพระราชทานจากพระยาอนันตนาคราช ได้เคยทำศึกเข่นฆ่าศัตรูมากมายไปทำลายตรงหน้าผา โดยทำลายให้เป็นผุยผง หล่นกระจายไปในทะเล แต่ด้วยอานุภาพแห่งหอกที่หล่อจากบุญญาธิการของพระยาอนันตนาคราชนั้น ทำให้ผงของหอกนั้นมีสีเทา มันวาวขยายแผ่ปริมาณออกไปอย่างอนันต์ และแผ่กระจายไปสองทิศทางคือ ทางแรกได้ไหลไปตามน้ำและไปรวมกันอยู่ตามชายฝั่งของเกาะหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากวังบาดาลของพระองค์ ต่อมามีผู้มาอาศัยเกาะนี้ และได้ขุดเจอผงแร่ที่เกิดจากหอกศรีอนันตเศรษฐ์ที่เป็นเกล็ดแก้วประกายใส จึงเรียกว่าแร่ดีบุก เป็นเหมือนก้อนเกล็ดเม็ดเล็กๆ ที่ขยายตัวเองได้เต็มที่ เกาะเป็นภูเขา ชาวบ้านจึงเรียกเกาะนั้นว่า เกาะภูเกล็ด ต่อมาจึงเรียกว่าเกาะภูเก็ต ส่วนทิศทางที่สองผงศรีอนันตเศรษฐ์ได้ลอยน้ำไปทางเหนือ ซึ่งไปรวมตัวยังริมชายฝั่งอันดามัน กลายเป็นแร่ใส กาลต่อมามนุษย์ได้มาตั้งรกรากที่นั่น และได้นำเอาผงแร่ที่เกิดจากหอกศรีอนันตเศรษฐ์นั้น มาสร้างวัตถุต่างๆ และแร่นี้ได้ขยายตัวไม่จำกัดเช่นกัน ยิ่งนำไปใช้ยิ่งเพิ่มปริมาณ จนเอ่อนองพื้นที่รอบชายฝั่ง ชาวบ้านจึงเรียกพื้นที่เมืองนั้นว่า แร่นอง หรือเมืองแร่นอง จนต่อมาเพี้ยนกลายมาเป็นเมืองระนอง จากนั้นพระองค์ทรงเก็บองค์เข้าบำเพ็ญ พร้อมทั้งตามหาพระชายา ผู้ที่พระองค์รักยิ่งกว่าดวงใจ และเมื่อพบแล้วเจอแล้ว ทรงไม่คิดจะห่างไปไหนอีก ทรงไม่ปล่อยให้พระชายาของพระองค์ห่างไปจากสายตา ทรงร่วมบำเพ็ญ ร่วมสร้างเหตุแห่งรักในคู่บารมี และสร้างเหตุปัจจัยเพื่อเข้าสู่กระแสนิพพาน ร่วมกับดวงใจของพระองค์ มีมณีจันทราแห่งมนตรานฤมาศ ณ ที่ใด ย่อมมีดำแสนเคียงข้างตราบเท่าเข้านิพพาน ขอบคุณบทความจากเพจ อัญมณีเพชรแก้ว อ่านโดย มณีบุษราคัม เพจจักรพรรดิหัวใจมหาเศรษฐี